สวัสดีครับ วันนี้ เรามาอยู่กันที่สำนักงานเขตทวีวัฒนานะครับ เรา จะพามาชม กันนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ประจำปี 67 นะครับ ประจำปี 67 วันนี้มาปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับ ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวก เดี๋ยวสำนักงานเขตทวีวัฒนาวันนี้มีไฮไลท์ ในการสำหรับคู่ที่มาจดทะเบียน สมรสณสำนักงานเขตทวีวัฒนานะครับ ผมจะพาไปชมนะครับ นี่ครับ นี่ ใครที่ยังไม่รู้นะครับสำนักงานเขตทวีวัฒนามีอุโมงค์ต้นไม้ด้วยนะครับนี่ครับ อุโมงค์ต้นไม้ในพื้นที่สำนักทางเข้า สำนักงานเขตทวีวัฒนานะครับ ข้างหน้าโน้น ข้างหน้าโน้นเป็น อาคารสำนักงานเขตทวีวัฒนานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน สำหรับ9คู่แรกที่มาจดทะเบียนสมรส ที่สำนักงานเขตทวีวัฒนาในวันวาเลนไทน์ประจำปี 67 ปีนี้นะครับ ทางสำนักงานเขตทวีวัฒนาก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับ9คู่แรก ของเราก็จะพามาจดทะเบียน กันกลางทุ่งนาเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับนี่ครับ จะมีลอดซุ้ม หัวใจนะครับ เข้าไปอย่างสำนักงานเขตทวีวัฒนา นี่ครับ มีทางเดิน ลงไป อย่างทุ่งกลางทุ่งนาเลย วันนี้เราจะไปจดทะเบียนกันกลางทุ่งนาเลยนะครับ ครับ แดดอ่อนๆณตอนนี้ยังมีหมอกบนยอดหญ้าอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าตอนเช้ากว่านี้นี่ครับ วันนี้จะขาวโพลนเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือตัว ที่เห็นอยู่นี่คือสำนักงานเขตทวีวัฒนานะครับ จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวอาคารสำนักงานเขตทวีวัฒนา ปุ๊บ ปุ๊บโอเคนะครับ พอเสร็จพิธีข้างในแล้ว เสร็จการดำเนินการจากข้างในแล้วก็ เขาก็จะพาแห่มีขบวนแห่มา ยังจุดนี้นะครับ เพื่อเตรียมตัวจดทะเบียนกันณจุดนี้ สำหรับ9คู่แรกนะครับ นี่ครับ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลย ครับสำหรับคู่รัก ทุกคู่นะครับ หลังจากเสร็จแล้ว ก็จะมาถ่ายรูปที่นี่ด้วยก็ได้นะครับ นี่ครับ 9 คู่แรก เราก็จะมาจดทะเบียนกันที่นี่นะครับผม นะครับ โดยในวันนี้ก็ จะมีธีม ของเขตทวีวัฒนาสำหรับวันวาเลนไทน์ นี่ก็คือทวีวัฒนาทุ่งขจีทวีรักนะครับผม ในธีมของขวัญสำหรับของเขตทวีวัฒนา นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมี เจ้าหน้าที่มาจัดโต๊ะเพื่อ รอรับ ให้นายทะเบียน รับ จดทะเบียนให้นะครับ โอ้อันนี้ไม่ทราบจะเห็นไหมครับ ยอดหญ้าเนี่ยจะมี ยอดข้าวเนี่ยครับ นี่ครับจะมีน้ำแข็งมีอะไรเกาะ มีไอน้ำเกาะอยู่ ผมกลัวจะร่วงมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เฮ้ยกะไว้เลย นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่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  ตามยอดข้าวก็จะมีน้ำแข็งมีไม่ใช่น้ำแข็งขอโทษครับ ก็จะเป็นไอน้ำ จากไอหมอกเกาะอยู่นะครับ นี่ครับก็จะให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับบรรยากาศโดยรอบ ครับให้ชมบรรยากาศโดยรอบสำหรับของเขตทวีวัฒนาของเรานะครับ นี่ครับ ใครยังไม่ได้จดทะเบียนก็ เรียนเชิญเลยนะครับผม สำหรับ คู่ที่จดแล้วแต่ไม่ใช่9คู่แรกหลังจาก เสร็จการดำเนินการจากภายในสำนักงานเขตแล้วก็สามารถมา ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะครับ สามารถมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ในบริเวณนี้ได้ด้วยนะครับ เราก็ยังเปิดให้ถ่ายรูปกันอยู่ นะครับผม อันนี้เราให้ชมบรรยากาศกัน ตอนแห่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะไลฟ์ได้ไหมนะครับอันนี้ก็ เรา ไลฟ์ให้ดูสถานที่กัน นี่ครับ <coughs> ที่ระลึกกัน 14/02/2024 นะครับผม นี่ครับ เรียนเชิญครับสำหรับคนที่ยังไม่จดทะเบียนนะครับไม่แนะนำให้จดทะเบียนซ้อนนะครับ จดทะเบียนซ้อนมีความผิดทางกฎหมายนะครับผม เราแนะนำให้ มีคู่ครองแค่คนเดียวนะครับ เพื่อเป็นครอบครัวที่มีความสุข นะครับ ครับ คนนี้ก็หาคู่จดทะเบียนด้วยอยู่นะครับ พี่คนนี้ครับ <laughs> ครับ ครับ ก็จะมีพี่เทศกิจนะครับ มาคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเนื่องจากตรงนี้มันยังเป็นถนนอยู่ แต่รถก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็ต้องจัดเจ้าหน้าที่มาคอย อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ครับพอกำหนดเวลาประมาณ 9:30 เอ้ย ขออภัยครับ ประมาณ 8:30 ก็จะมี ขบวนกองยาวแห่นำคู่บ่าวสาว ที่จะมาจดทะเบียน ผ่านอุโมงค์ต้นไม้ของเขตทวีวัฒนาจากสำนักงานเขตทวีวัฒนาเดินมายังจุด ที่เราจะ พาเข้าไป จดทะเบียนยังกลางทุ่งนานะครับผม ครับ โอเค ครับ นี่ครับ วาเลนไทน์นะครับ ไม่ใช่ตรุษจีนนะครับ โบแดงๆที่ต้นไม้นี่คือวาเลนไทน์นะครับ อย่าคิดว่าเป็นตรุษจีนนะครับ ตรุษจีนผ่านไปแล้วนะครับ อั่งเปาก็แจกกันไปแล้วนะครับ นี่ครับผม ก็มันจะอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะมันย้อนแสงครับ มันจะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกพอดีนะครับ ครับให้ชมบรรยากาศครับ <laughs> ครับ ทักทายกันแซวกันนะครับ พี่ๆที่นี่น่ารักครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตทวีวัฒนาน่ารักทุกคนครับ เรียนเชิญได้เลยครับผม เรียนเชิญได้เลยให้ชมกัน ครับ ครับผมเดี๋ยวในเบื้องต้นก็ ขอลงไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ได้ถ่ายตอนขบวนแห่ก็จะถ่ายให้ชมนะครับ โอเคครับ ก็ โอเคครับสำหรับตัวผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู จะไลฟ์ให้ดูนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ